ย่ามพญาลอยมาอย่าเขียด
เอออย่าเครียดเด้อ
อดเอาเตี้ยอดเอาต้องมากินเตี้ย
เออแม่บอกว่าเชื่อหลายกินรถลา
ตังมาให้กินแค่อยู่นี่
อันอีแป้งกับอีแอมมันข้ออ่อนบ่เตี้ย ยินบ่แป้งอีแป้งกับอีแอมมันข้ออ่อนแต่ว่าบ่กรอบตี้บ่เตี้ย
ใจเขาก็เลย เขียดอยู่ดิเราเดียว
มื้อนั้นคันพ่อใหญ่ออด บ่สั่งซอยบ่สวงแล้วแป้งพ่อใหญ่ออดสั่งซอยเลยสวง
จะได้ว่าเปลี่ยนนี่
เออแฮนๆคือได้เสยแล้วเว้ย
กินทั้งนี้เนาะ
เออ
เขาก็จะโจกไปหากินน้ำมูต้องมาที่นี่
ตะกี้เหงาเนาะตะกี้เหงาบ่ละเลื่อนจังซี่เด้ตะกี้เพิ่นเหงาบ่ละเลื่อนจังซี่เด้บัดพอยินว่าสิออกซอยแล้วโอ้ยแฮนๆๆอยู่เนาะ
โจกไปหากิน แต่บ่เบิดอีก
ความบ้านที่รู้ตีรู้เบิด
ต่างคนต่างง้อ
เอาคนที่บ่ได้อีหยังนำหมู่
ยังอีก ว่าสิว่าเว้าละกลัวคนได้ว่าเฮ็ดเป็นเล่มของผู้เดียวอันนี้ก็มาออก
เอออันนี้เพิ่นเฮ็ดเหลี่ยมเพิ่นเต็มๆนี่น่ะ
ของบักบ้าน
เออพี่ว่าเต้นบัดนี้ว่าผู้อื่นได้ก็คือบ่ได้
ฟังนำกันเด้อพี่น้อง รวมญาติจ้า
แม่ไปใส่ทานแล้วใส่ทานแล้วแขนเราใส่เบิ่งได้แล้วบ่ต้องเอา
ร้อยเท่าไหร่180
ไก่เสียเลยใส่บ่
ให้ร้อยเดียว แล้วว่าเอาไปฝากกันนี่แป้งเด้อตอนไปเฮ็ดสายไก่แป้งอะไรเฮ็ดให้ว่าซ่านแล้วว่าน่ะ
เราว่านั่นอันไปใส่น่ะเขาเราว่าสิเอาทานปลอมคือทานแท้แล้วว่า
เออ
อันนี้ทานเห็นบ่เจแปนได้นี่เพิ่นเอาฮอดอันนั่นทานมาเห็นเบิ่ง160เพิ่นว่า เออเอาแท้นั่นล่ะ
เลยได้ตืมไป60 บาทติก็เอาน้ำยายนางเด้อ
โอ้ยบ่ได้ว่าสิเอาน้ำ
เตี้ย เออ
เฮ็ดด้วยใจ
อืม
เมื่อนั้นฝนตกตั้งหากฝนตก
มันใส่
กระเป๋าอาให้ใส่กระเป๋าเงิน
เท่ไล่
โอ๊ย
เอิ้นเฮายามมันบ่มีของซ้ำรวยแน่
เออ หามาให้เล่าเล็กๆน้อยๆก็ได้ กระเป๋าอันนี้ดวนดีมตาลวิสาอยู่ดอกนะ
เอาในกระเป๋าผู้ใด
แล้วมันมีนาฬิกาใหญ่ก็มาเขียนไว้ผู้เฒ่าแน่ระบบนาฬิกา
บอกมันสั่ง
มันบ่กี่ร้อยดอก
บอกมันสั่งให้ข่อยข่อยเห็นมันเอามาข่อยเอามันก็มาสั่งน้ำหอย
ย่างเบิ่งอีหยังผู้เฒ่าเล่าเหลียวเบิ่งนี่นะ ทางเดียวคนเฒ่าแล้วบ่เห็น